สอบไม่ติดเนี่ยนะ
ผมขอโทษครับพ่อ
พ่อจ่ายค่าเรียนพิเศษให้ตั้งเยอะทำไมยังสอบไม่ติดโรงเรียนดังอีกล่ะ
ผมพยายามเต็มที่แล้วนะครับพ่อ
ไม่ตั้งใจเลยสิไม่ว่า
Oh no!
พอเถอะค่ะพี่เสือ พี่เข้าบ้านไปพักให้ใจเย็นก่อนเถอะนะคะ ใจร้อนแบบนี้มันไม่โอเคเลยตาคุยกับลูกเองค่ะ
เฮ้ย
แม่ครับผมขอโทษ
ข้าวฟ่างจะร้องไห้ทำไมล่ะลูก ไม่ต้องร้องลูก แค่สอบไม่ติดโรงเรียนดังเอง ไม่ใช่เรื่องใหญ่ซะหน่อย
แม่หมายความว่ายังไงเหรอครับ
หยุดร้องไห้แล้วเดี๋ยวไปกับแม่ เนี่ยลุงยมเพื่อนแม่เองจำได้ไหมข้าวฟ่าง
จำได้ครับแม่สวัสดีครับลุงยม
ว่าไงข้าวฟ่างสุดหล่อเห็นแม่ตาเล่าให้ลุงฟังว่าสอบไม่ติดโรงเรียนดังเหรอ โอ้ยอย่าไปซีเรียสเลย สมัยจบป .6 ลุงอ่ะก็สอบโรงเรียนดังไม่ติดเหมือนกันจะไปสอบติดได้ไง ลุงมันเด็กหลังห้อง
แต่เนี่ยปัจจุบันลุงยมเขาเป็นเจ้าของบริษัทจำหน่ายอุปกรณ์ไฟฟ้าชื่อร้านนิยมเมืองประชาเลยนะลูก
ถ้าเราทำดีที่สุดแล้ว ถ้าสอบไม่ติดก็ช่างมันเถอะลูก
ลุงยมสอบไม่ติดโรงเรียนดัง แล้วทำไมลุงยมถึงได้ประสบความสำเร็จในชีวิตได้ล่ะครับ
เป็นเพราะลุงไม่ยอมแพ้ไงล่ะ ถึงแม้ว่าเรียนโรงเรียนไม่ดัง เราก็สำเร็จได้ ถ้าเราตั้งใจ
การสอบได้เกรด4หรือการสอบได้ที่1ก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะสำเร็จในชีวิตนะคะทุกโรงเรียนมันมีทั้งข้อดีข้อเสียแหละลูก มันอยู่ที่ตัวเราเองต่างหาก
ลุงยมเป็นกำลังใจให้นะ
ส่วนเนี่ยป้าเป็ดเพื่อนสนิทแม่วัยประถม
สวัสดีครับป้าเป็ด
อย่าไปคิดมากค่ะฟางดูอย่างป้าสิเรียนได้ที่หนึ่งมาตลอดเกรดสี่ทุกวิชา เป็นหัวหน้าห้องด้วยนะ และสอบติดโรงเรียนดังเลยนะ จบจากโรงเรียนดังเกียรตินิยม แต่มาเลี้ยงลูกอย่างเดียวอ่ะป้าแต่งงานแล้วป้ายังมาเป็นแม่บ้าน ไม่ได้ใช้ความรู้ที่เรียนมาเลยข้าวฟ่างคนจะสำเร็จได้อ่ะไม่ใช่ว่าจะจบจากโรงเรียนดังเสมอไปหรอกนะลูก ที่สำคัญที่สุดก็คือเราจะต้องรู้ว่าเราชอบอะไร
ผมเข้าใจแล้วครับป้าเป็ด ขอบคุณครับ
ป้าเป็ดเป็นกำลังใจให้นะลูกนะ
ครับผม แล้วแบบนี้พ่อจะโอเคเหรอครับแม่
พ่อดื้อมาก จัดการยังไงดีนะ เฮ้ยนี่มันอะไรกันเนี่ยข้าวฟ่าง นอกจากจะสอบไม่ติดโรงเรียนดังแล้วยังซุกเกรดศูนย์ได้อีกเนี่ย
พี่บอกแล้วอย่างเงี้ยมันต้องโดนแม่เกิดเสื้อ
ดีเลยค่ะ ตากำลังอยากได้ไม้แขวนเสื้ออยู่พอดี พี่เสือเนี่ยแหละต้องโดนคนแรกเลย เอาสักป้าบเลยดีไหม
เฮ้ยน้องตาจะมาตีพี่ทำไมเนี่ยทำโทษเขาฟางสิมันสอบไม่ติดอะไหนไหนไหนเอาเกรดมาดูดิซุกเกรดศูนย์อีกเหรอ
จะให้ทำโทษข้าวฟ่างได้ไงคะพี่เสือก็ผลสอบ0คะแนนเนี่ยมันเป็นของพี่
เฮ้ยผลสอบเป็นของพี่เหรอมาอยู่ที่น้องตาได้ไงเนี่ยพี่ว่าพี่ทิ้งไปหมดตั้งนานแล้วนะ
อ้าวพ่อ
ตอนที่เราเดินทางไปเยี่ยมแม่พี่ที่ต่างจังหวัดอ่ะ ตาก็ไปช่วยแม่จัดของ แล้วก็ไปเจอผลสอบ0คะแนนของพี่เสือเนี่ยซุกอยู่ใต้ห้องบันไดอ่ะ แล้วแม่พี่ก็ยังเล่าให้ฟังอีกว่าสมัยพี่เด็กๆอะเกเรเป็นเด็กหลังห้องตลอดสอบไม่ติดโรงเรียนดังเหมือนกันใช่ไหม
มันก็ต้องมีบ้างน้องตา
แล้วทำไมตอนนี้พี่ถึงมากดดันและคาดหวังกับลูกแบบนี้ล่ะคะ
แต่ว่าพี่ก็อยากให้ลูกมีอนาคตที่ดีไง
แค่ลูกเป็นคนดีและมีความสุขอะไม่พอเหรอพี่
ขอโทษ
ตารู้ว่าพี่คาดหวังกับลูก ตารู้ว่าพี่เสียใจ แต่ข้าวฟ่างเนี่ยเขาก็เสียใจไม่น้อยไปกว่าพี่นะคะ
พ่อครับ ผมขอโทษอีกครั้งนะครับ ที่ผมสอบไม่ติดและทำให้พ่อผิดหวัง แต่ผมสัญญาว่าไม ไม่ว่าผมจะเรียนต่อที่ไหน แต่ผมจะสำเร็จให้พ่อกับแม่ภูมิใจให้ได้นะครับ
แม่ตาเนี่ยก็ไม่ได้จบจากโรงเรียนดังนะลูก แม่เนี่ยจบจากโรงเรียนวัดที่จังหวัดพัทลุง แม่เรียนจบบัญชี แต่ปัจจุบันเนี่ยแม่ทำออนไลน์ก็ไม่ได้ใช้วิชาชีพบัญชีเลยเหมือนกัน คนเราจะประสบความสำเร็จในชีวิตมันไม่ใช่วิชาการในห้องเรียนอย่างเดียวนะลูก แต่วิชาการก็สำคัญ แต่ประสบการณ์นอกห้องเรียนก็สำคัญมากเช่นกันนะลูก ที่แม่พูดอย่างนี้ไม่ได้หมายความว่าจะให้ลูกไม่ตั้งใจเรียนนะลูก ทุกอย่างมันอยู่ที่การเรียนรู้ไม่มีสิ้นสุด
พ่อเห็นด้วยกับแม่นะลูกข้าวฟ่างพ่อขอโทษนะลูกที่ทำให้ลูกเสียใจ ต่อไปพ่อจะไม่กดดันลูกอีก แต่พ่อจะเป็นกำลังใจให้ลูกเสมอนะ
เมื่อกี้กดดันลูกดีนะ เนี่ยผลสอบ0 คะแนนเนี่ยแม่ว่าจะไปขยายใหญ่แล้วก็ไปแปะไว้หน้าหมู่บ้านดีไหมลูก
นี่เลยครับ
ไม่นะ ช่วงนี้หลายๆคนกำลังสอบกันอยู่
เป็นกำลังใจให้นะครับ ใครสอบเสร็จแล้วบ้าง ปิดเทอมกันหรือยังครับ
น้องไปไปสอบเสร็จแล้วค่ะ ปิดเทอมแล้วด้วยทุกคนล่ะคะ
และ